ในวันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมนวัตกรรมขยะวิทยาของโรงงาน wongpanit สำนักงานใหญ่จังหวัดพิษณุโลก ได้มีการประชุมเรื่องปัญหาของขยะพลาสติกที่เกิดขึ้นล้นเมืองล้นประเทศญี่ปุ่นและประเทศอินโดนีเซีย ตลอดจนปัญหาขยะพลาสติกที่ลักลอบทิ้งในทะเลจำนวนมาก มีการสอบถามเรื่องความต้องการส่งขยะนำเข้าขยะพลาสติกจากประเทศญี่ปุ่น ประเทศอินโดนีเซียเข้ามายังประเทศไทยโดยมีผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วยฝ่ายประเทศญี่ปุ่นได้แก่ หนึ่ง มิสเตอร์โยชิโนริ ซูกะ เลขานุการเอกและรองผู้แทนถาวรประเทศญี่ปุ่นประจำ ยู เอ็น เอส แคป สอง มิสโยชิโกะ โอนามิ ผู้ช่วยฝ่ายการเมือง แผนกองค์กรนานาชาติสถานทูตญี่ปุ่น สาม มิสเตอร์โคจิ ฟูคุดะ หัวหน้าที่ปรึกษาองค์การความร่วมมือระหว่างประเทศแห่งญี่ปุ่น หรือไจก้า สี่ คุณจามรี แย้มกลิ่นฟุ้งเจ้าหน้าที่โครงการอาวุโส ฝ่ายประเทศอินโดนีเซียได้แก่ หนึ่ง ศาสตราจารย์ดอกเตอร์มันตริ ผู้ช่วยทูตด้านวัฒนธรรมและการศึกษา ประจำสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอินโดนีเซีย สอง มิสเตอร์ดิกกี้คอมมาน รองผู้แทนถาวร ยู เอ็น เอส แคป ประจำสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอินโดนีเซีย สาม มิสเตอร์วายูเอกาปุตรา ผู้ช่วยเลขานุการประจำสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอินโดนีเซีย ทางประเทศญี่ปุ่นได้มีขยะพลาสติกจำนวนมากที่เกิดจากการบริโภคจากความเจริญของเมือง ประกอบกับปัญหาที่ญี่ปุ่น ค่าแรงในการรีไซเคิลแพงมาก ไม่คุ้มค่า ปัญหาผลกระทบน้ำเสียจากการล้างพลาสติก จึงมีความต้องการส่งมาที่ประเทศไทยรีไซเคิล ทางประเทศอินโดนีเซียมีปัญหาที่หนักกว่า ปัญหาขยะพลาสติกล้นจากบนบกลงสู่แม่น้ำลำคลองเป็นแพไหลออกสู่ทะเลก็มีความประสงค์จะส่งขยะไปรีไซเคิลยังประเทศที่สาม และได้เดินทางมาศึกษางานรีไซเคิลขยะพลาสติกที่ wongpanit เพื่อนำเทคโนโลยีกลับไปใช้ประโยชน์ ดร.สมไทยวงษ์เจริญ ประธาน wongpanit กรุ๊ป และทีมงานผู้เชี่ยวชาญของ wongpanit ได้ให้ความเห็นประกอบเหตุผลว่า ประการที่หนึ่ง ผู้ใดเมืองใดประเทศใดเป็นผู้ก่อกำเนิดขยะ ผู้นั้นเมืองนั้นประเทศนั้น สมควรเป็นผู้จัดการขยะของตนเองประการที่สอง ปัญหาเหตุผลค่าแรงงานในต่างประเทศแพงมาก ไม่คุ้มค่าต่อการรีไซเคิล ให้แก้ปัญหาโดยหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องเข้ามาทำการแทรกแซง โดยการให้เช่าที่ของรัฐฟรี เก้าสิบเก้า ปี สนับสนุนเครื่องจักรเทคโนโลยียกเว้นภาษีทุกกรณี จะทำให้การรีไซเคิลมีความคุ้มค่าเกิดขึ้น ประการที่สาม ในส่วนของประเทศไทย ขยะประเภทพลาสติกมีจำนวนกว่า สอง ล้านตันต่อปี ส่วนหนึ่งเก็บรวบรวมเฉพาะที่มีมูลค่า หนึ่งล้านสองแสนตันนำมา recycle ส่วนอีก แปดแสนตันที่เหลือเป็นส่วนที่มีมูลค่าต่ำยังถูกทิ้งปนไปกับขยะส่งไปยังบ่อขยะสร้างปัญหาในทุกๆด้านประการที่สี่ถ้าภาครัฐของประเทศไทยอนุญาตให้นำเข้าขยะพลาสติก หกล้านห้าแสนตันตามที่เป็นข่าวผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับประเทศไทยได้แก่ส่วนที่หนึ่งห่วงโซ่อาชีพซาเล้งรถปิกอัพร้านรับซื้อของเก่าถึงคราวล่มสลายต้องเลิกอาชีพเนื่องจากขยะพลาสติกต่างประเทศเข้ามาถล่มตลาดในประเทศทำให้ราคาต่ำลงมากประชาชนขาดแรงจูงใจในการคัดแยกขยะไม่ได้มูลค่าจะยุติการคัดแยกขยะส่วนที่สองห่วงโซ่ทางการแพร่กระจายเชื้อโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ปนเปื้อนมากับขยะนำเข้าหน่วยงานใดของภาครัฐจะเป็นผู้รับผิดชอบการนำเข้าขยะเป็นการทำร้ายประชาชนคนไทยในทางตรงและทางอ้อมโดยรู้เท่าไม่ถึงการส่วนที่สามข้อกฎหมายระเบียบของภาครัฐที่มีนโยบายคัดแยกขยะต้นทางกลางทางปลายทางนโยบาย สาม อาร์ ประชารัฐประชาชนส่วนใหญ่ไม่สามารถให้ความร่วมมือได้ถ้าคัดแยกขยะแล้วราคาขยะในประเทศต่ำลงมากหรือร้านรับซื้อของเก่าหยุดรับซื้อประชาชนขาดแรงจูงใจในการคัดแยกทุกอย่างจะยุติหมดส่วนที่สี่ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมเป็นปัญหาความมั่นคงของชาติเป็นหน้าที่ของทุกๆคนที่อยู่บนผืนแผ่นดินไทยจะต้องร่วมมือผนึกกำลังกันทำทุกวิถีทางให้ประเทศชาติของเราเป็นประเทศที่สะอาดเพื่อให้เกิดการท่องเที่ยวการลงทุนความปลอดภัยสิ่งแวดล้อมที่ดีที่สุดส่วนที่ห้าการสร้างสังคมทรัพยากรหมุนเวียนการสร้างสังคม recycle เป็นกลไกที่สำคัญในการสร้างการพัฒนาที่ยั่งยืนของประเทศชาติในส่วนที่หกประชาชนในสังคมส่วนใหญ่วันนี้จำเป็นจะต้องคิดถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนการอนุญาตให้นำเข้าขยะพลาสติกจากต่างประเทศเป็นการคิดถึงประโยชน์ส่วนตนมากกว่าประโยชน์ส่วนรวมและประการที่ห้าสมาคมการค้าผู้ประกอบการ recycle ไทยสมาคมซาเล้งผู้แทนร้านค้ารับซื้อของเก่าผู้แทนซาเล้งประธานชุมชนต่างๆทุกๆฝ่ายไม่เห็นด้วยในการนำเข้าขยะพลาสติกเข้ามาในประเทศไทยเพราะประเทศไทยไม่ใช่ถังขยะโลกคณะผู้แทนจากประเทศญี่ปุ่นคณะผู้แทนจากประเทศอินโดนีเซียได้เข้าใจถึงบริบทของการสร้างสังคมสะอาดของประเทศไทยดอกเตอร์สมไทยวงษ์เจริญได้กล่าวขอบคุณผู้แทนทั้งสองประเทศเพื่อที่จะได้นำสิ่งที่เรียนรู้ในวันนี้กลับไปใช้ประโยชน์สืบไป